ก่อนดังรัฐบาลปล่อยไปแล้วนะครับก่อนดังรัฐบาลปล่อยไปแล้ว3ตัวนะครับ3ตัวรัฐบาลแนวทางประจำวันที่16 เมษายน 2565นะครับ3ตัวประจำวันที่16 เมษายน 2565ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยตัวรัฐบาลนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาตัวหน้าให้ดูก่อนนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้จิ้มลิงก์ด้านล่างนะฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยครับนะเดี๋ยวเอาเลขตัวหน้าให้ดูก่อนนะครับเลขตัวหน้านะมักไผ่มักมั่นด้วยพี่น้องนะครับถ้าดูแล้วนะครับถ้าดูแล้วทุกคนไม่ชอบนะถ้าดูแล้วไม่ชอบ นะบ่มักเลยนะครับ ปล่อยผ่านก็ได้นะครับแต่ถ้าใครดูแล้วนะครับพอที่จะเป็นแนวทางได้นะครับหรือตรงใจกับทุกคนตรงกับเลขที่ทุกคนจะเล่นจะลงทุนในรัฐบาลงวด 16 เมษายนนี้นะครับก็ สามารถนำไปเล่นได้ครับนำไปเป็นแนวทางนะครับ หยุดสงกรานต์เหมือนไทยเลยเนาะนะครับ <laughs> ครับผมก็เคยเป็นไทยมาก่อนนะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับเลขตัวแรกนะครับเป็นเลข6พี่น้องจ๋านะครับ เข้าไปแล้วมีแต่จะให้สมัคร ในเว็บเอ้าเหรอ <coughs> พร้อมรับความปังค่ะนะครับ3ตัวรัฐบาล 16 เมษายน 2565 นะครับ3ตัวรัฐบาล 16 เมษายน 2565 ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ ท่าน <coughs> ใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากทุกคนแชร์นำ ดีค่ะดีค่ะสวัสดีทุกคนเลขตัวแรกนะครับเป็นเลข6ครับ ย้ำวันนี้คือเลข3ตัวแล้วพี่น้องนะครับตัวแรกเป็นเลข6นะครับตัวต่อไป ครับผม6 3 6 3 3 6แมนบอใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมานะครับ ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมานะครับ3ตัวรัฐบาล 16 เมษายน 2565ย้ำวันนี้คือเลข3ตัวเด้อนะครับ บางคนนะครับได้เลขไปแล้ว2ตัวนะได้แค่นี้ไปเลยแหมบางคนแหมนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งไปไหน นะครับเหลือตัวสุดท้ายอยู่นะทุกคน3ตัวนะครับบอกง่ายๆคือ3ตัวตัดพี่น้องนะครับเล่นคล้ายๆสำหรับใครที่ชอบเล่นนอยเนาะชอบตามที่ติดตามผมมานานนะครับอันนี้ไม่ต้องพูดยากเลยนะครับ3ตัวตัดนะครับแนะนำให้ทุกคนไปตัดเล่นได้6 3ที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับเป็นเลข3ตัวแต่ตัดเล่นได้นะ เป็นเลข3ตัวแต่ตัดเล่นได้ครับ6 3 3 6ตัดเล่นได้ แล้วนะครับเน้นย้ำว่า6เป็น9 9เป็น6ได้นะครับ6เป็น9ได้นะทุกคน6เป็น9 9เป็น6ได้ คุณดวงพรนะครับ6 3 9สันเด นะครับ คุณจอห์นนี่648นะครับ638แมนบอ ต่อไปนะครับ เปิดเลยเนาะทุกคนนะ ท่านใดนะครับที่ได้แนวทางไปแล้วฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับ เลขตัวสุดท้ายนะครับสำหรับ3ตัวรัฐบาลงวด16 เมษายน 2565นะครับ3ตัวรัฐบาลตัวสุดท้ายตามนี้เลยจ้ะ มีไผเดาถือกบ่เนาะ มีไผเดาถือกบ่ มีไผเดาถือกบ่6 3หยัง6 3หยังพี่น้อง6 3หยัง6 3อะไรทุกคน ทุกคนเห็น6 3อะไร ทุกคนเห็น6 3อะไรครับ6 3 4สวัสดีคุณแจ๋วนะครับ6 3 4นะครับ3ตัวรัฐบาล16 เมษายน 2565 6 3 4ใครชอบ หยิบจับเอาไปเล่นได้นะครับ6 3 4 3 4นะครับตัดเล่นได้6 3ตัดเล่นได้6 4ก็ตัดเล่นได้นะครับ6 3ตัดเล่นได้6 3ตัดเล่นได้6 4ตัดเล่นได้นะครับ นี่จะประมาณนี้ถ้าเราตัดเล่นนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าตัดเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าตัดเล่น นะถ้าตัดเล่นนะครับ6 4แล้วก็6 3 3 6อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรืออย่างนี้ก็ได้นะครับนะแล้วแต่คนมาครับ แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนชอบ6 3 4นะครับนับ1 ถึง 5ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ก่อนจากการฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับก่อนจากการฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดี6 3 4นะครับ3ตัวรัฐบาลงวดนี้ขอให้ปังนะฮะ ขอให้ปังทุกคนนะครับนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5ครับ รัฐบาลตัวเปิดนะครับรัฐบาลตัวเปิด82รัฐบาลก่อนดัง85ครับ82ตัวเปิดก่อนดัง85ตามนั้นเลยนะจ๊ะ ได้รถ3443มาแล้วจ้านะครับคุณแม่วีระวันนะครับ จัดไปคุณแม่จัดไปนะจัดไปอย่าให้เสียนะครับก่อนดัง85คุณแม่ ก่อนดัง85นะครับ โอเคเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับอย่าลืมนะก่อนจากการฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้ให้ด้วยนะครับผมนะลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับทุกคนสามารถจิ้มแล้วเพิ่มเพื่อนแล้วทุกคนสามารถแจ้งเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วสามารถแจ้งเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ขอเลขหมัดเดียวนะครับหมัดเดียว หมัดเดียวอันนี้เฉพาะคนที่ชอบ หลายๆคนว่าเลขคู่นี้บ่มาจักเถื่อนะครับคือ เลขตัวนี้ไม่มาสักทีนะ แล้วผมก็เข้าไปเช็คแล้วนะครับว่าเลขตัวนี้บ่มา ประมาณ20 งวดได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ชอบจริงๆนะเอาไปเล่นได้ครับหมัดเดียวงวดนี้รัฐบาลงวดนี้4774ครับ มีคนบอกว่าเลข4บ่มาโดนแล้ว นะเลข4ไม่มานานแล้ว แต่ผมก็ยังซ้ำเลข4ให้เบิ่งอยู่634พี่น้องนะครับนะ นะครับสวนกระแสพี่น้องนะครับนะ สวนกระแสนะครับเลข4บ่มาจากเถื่อนะครับนะสวนกระแส634มาได้ใสนะครับ นะอันนี้ใครที่ชอบนะครับติดตามได้นะครับผม นะตามได้นะครับ คือยังไง เลข4ครับผมนะ คือเลข4นี่แหละ นะคือเลข4นี่แหละ เลข4คือ บ่มาโดดแล้วนะครับนะไม่มานานแล้ว นะครับ เลข4บ่มาโดดแล้ว นะครับแล้วทีนี้หมัดเดียว47นะครับ4774นะใครที่ชอบเอาไปเล่นได้เนาะ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันเนาะนะครับโชคดีนะครับเฮงๆมันๆ